มีพิธีพุทธาภิเษกทั้งหมดนะครับ3วาระที่วัดพระแก้ววัดช้างให้แล้วก็ที่วัดพระแก้วพิธีในวัดพระแก้วก็มีสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยววัดสะเกตเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยนะครับมีสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ช่วงวัดปากน้ำเป็นผู้ดับเทียนชัยนะฮะมีคณาจารย์เกจิที่เข้าร่วมนะครับก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศิลมงคลหรือว่าพระอาจารย์ทองศิลสุวรรณโนนะครับอดีตเจ้าวาดวัดสำเภาเชยรูปที่7นั่นเองนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนครปฐมนะครับหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับหรือว่าท่านเจ้าคุณแย้มนะครับนครปฐมเหมือนกันนะครับแล้วก็มีท่านเจ้าคุณเย็นเชี่ยววัดมังกรกมลาวาสนะครับแล้วก็มี ท่านเจ้าประคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับเมื่อครั้งที่ท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชภาวนาวิกรมนะปัจจุบันท่านคือสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีวัดไตรมิตรนะครับเจ้าคณะใหญ่หนกลางนั่นเองนะครับแล้วก็มี หลวงพ่อทองวัดจักรวรรดิหรือว่าวัดสามปื้มพี่ๆนะครับหรือว่าพระครูสุวรรณวัยวุฒินั่นเองนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อ สวัสดิ์วัดเมาสุขาณจังหวัดชลบุรีหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อราชบุรีแล้วก็หลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดย่ากาญจนบุรีนะครับที่ผมจำได้คร่าวๆมีประมาณนี้แต่จริงๆมีมากกว่านี้นะครับผมจำได้แค่นี้นะครับแล้วก็พิธีที่วัดช้างให้ก็จะเป็นคณาจารย์เกจิหลวงพ่อสายใต้มีท่านเจ้าคุณทองหรือว่าพระศิลมงคลนะครับหรือว่าพระอาจารย์ทองศิลสุวรรณโนอดีตเจ้าวาดวัดสัมภเชยรูปที่7เป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยนะครับแล้วก็มาพิธีพุทธาภิเษกอีก1วาระก็คือที่วัดพระแก้วเป็น3วาระนั่นเองนะครับอันนี้สร้างขึ้นมา300องค์นะครับเป็นพิมพ์เตารีดเนื้อว่าน108นะครับพิมพ์เตารีดฐาน2ชั้นฝังตะกรุดทองคำ1ดอกที่เป็นดอกสั้นในจำนวน300องค์ที่มีการจัดสร้างขึ้นมาก็คือไม่ได้ระบุว่าเป็นดอกสั้นในกี่องค์เป็นดอกยาวกี่องค์หรือว่ามากกว่า1ดอกนี่กี่องค์นะครับหรือว่าอยู่ด้านหลังนั้นกี่องค์นะครับ นี่คือองค์แรกอันนี้เอา 10,500 บาทนะครับแล้วก็มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่งอันนี้จะเป็น อีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นพิมพ์เตารีดฐานสองชั้นเนื้อว่านเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้จะได้เป็นเข็มทองเหลืองใหญ่เมื่อสักครู่เป็นเข็มทองเหลืองเล็กนะเข็มพระนามาภิไธยสกของ